โอละนอ เอาล่ะจังว่าบุญด้วยบุญบุญใหญ่มหาทาน ถือเป็นงานประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ด นั่นคือบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติในเดือนสี่ ขอเชิญเด้อน้องพี่เข้ามาห่วมบำเพ็ญ ปารมีท่านกสิเป็นอานิสงส์ให้บุญอยู่บุญทรง ดำลง ไว้ โอ้ยละน้อ พี่น้องใหม่ ชาวไทย เอ่ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้ร้อยเอ็ดเป็นเมืองเขาเมืองเก่าเมืองคำวัฒนธรรมประเพณีสืบสานคนยองฮีดสิบสองข้องไว้ทำบุญถวนที่ในรอบปีหนึ่งถวนเดือนนั้นบ่ไก่เริ่มเดือนหนึ่งเดือนน้องไอ้พระสงฆ์เขาอยู่กำเดือนยีทำคุณล้านแม่พระศพคุณคำตกเดือนสามเช่าบ้านทำบุญเขากีบเขากีพ่อมาหอดเดือนสี่บุญพระเวทเทศไทยท่านเขาสิ่งของส่วนนั้นละส่วนว่าพวกพี่น้องพี่น้องฟังเทศทำท่านได้ห่วมงานประเพณีจังแม่นดีน้อเจ้าพ่อเดือนหกตกเข่าเวียนมาต่อไตบนบังไฟจุดขึ้นก็ฝนฟ้าหลังไหลหอดเดือนเจ็ดนั่นก็ได้เหตุบุญต่ออื่นช่ำหาคือผ้ากันเลี้ยงพระพระเสือเมืองผีเจ้าพ่อแต่เดือนแปดเข่าพรรษาพัดเปลี่ยนพัดเปลี่ยนได้จัดการแห่เทียนเพื่อถวายพระเจ้าสงฆ์เข่าอยู่จำนำมาหอดเดือนเก้าบุญเหตุเก้าประเพณีหอดเดือนสิบอุทิศบุญไปหาเพิ่นผู้ตายไปนั่นเหตุน้ำกันทั้งสิ้นประดับดินเข่าสากเข้าฝาของทรงให้ไปไว้แก่ผู้ตายเดือนสิบเอ็ดน้องไอายเป็นงานใหญ่ออกพรรษาเฮาออกมาทำท่านใต้น้ำมันห้อมเตาขวนเขาทิพเป็นเขาห้อมวันทุปายาตไว้ตักบัตรเทโวยามมือเสาประสงค์เจ้าผู้คองเดือนสิบสองต่อท้ายกฐินทรงทำท่านนับเป็นการสำคัญหลากหลายบุญลำลอยกระทงนี่มาสมมานำละเอ็ดเท่าเสริมสงเมืองยกของเขตน้ำไหลหล่นสวงเฮือมเป็นความเสือแต่เขาหีดเก่าข้องหลังเดี๋ยวนี้เฮายังเห็ดต่อมาบ่หยุดยั้งบ่ให้พังเพมั่งสูญเสียจิตธรรมขอแนะนำบุญพระเวทอีกครั้งสิทำไว้ทุกปีสวนสมเด็จที่พระศรีนครินทร์บอนนี่ต้นเดือนสี่มีน้ำเริ่มกันมาหลายปีบ่ให้มีขัดแย้งแสดงแสงสีพร้อมสีพร้อมสิบสามกันเพิ่นแห่ เพิ่นแห่บุญพระเวทเด้อแม่เมืองร้อยเอ็ดเขตนี้ดังสถานซาไก่นอกจากนี้จังได้กินทานต่อสนับสนุนเป็นบุญมีคนหลายหลังมาโฮมเต่าคนพากันไหลเข่าเอาบุญพระเวทไงมีขอบคุณเฮ็ดไว้ให้เฮาได้อยู่กินยังบ่จบบ่สิ้นมีต่อสองวันเฮ็ดน้ำกันโบราณอดีตการนั่นลำจัดละปรมิธีไว้ฟังธรรมเทเทศเรื่องพระเวสสิตำกันต่อเนื้อกันหลอนพร้อมแห่มาหลายอำเภอเขตกลุ่มมาฟอนแอนน้ำกันพ่อปั่นเมืองสหวานี่โหงันกันกองจักเสียงกองเสียงของมโหรีตีเป่าตีเป่าละพ่อปั่นเฮาอยู่สันสวรรค์ฟ้ามวนหลายมวนหลายสวรรค์ฟ้ามวนหลายสมพ่อควรแคนมวนลงก่อนอ่อนสอนเด